สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน <laughs> จะมาบอกว่า เอ่อ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามละครกระเช้าสีดา ขอบคุณที่ เอ่อ จริงๆขอบคุณแทนทีมงานทุกคนเลยนะ ขอบคุณมาก ดีใจมาก วันนี้พอได้รู้ว่าเรตติ้งขึ้นไปสูง ก็ happy อยากจะมา ขอบคุณทุกคนจริงๆจังๆ <laughs> โอเค อ่าฮะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้มีละครออนมาประมาณเอ่อสองปีได้ไม่ได้รับเลย แล้วก็เรื่องนี้สาเหตุที่รับก็เพราะข้อแรกเลยได้เล่นกับพี่นุ่น <laughs> ข้อสองก็คือเอ่อมีการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวกับพี่โอผู้กำกับ แล้วพอยิ่งได้รู้ว่าได้เล่นกับกรีนกับพี่ปีเตอร์ก็เลยแบบโอเค เอาเลยรับเลย ซึ่ง ดีใจมากที่ค่ายเชนติดต่อมา แล้วก็มาดีใจตอนหลังอีกว่า ได้ออนช่องวัน ซึ่งตอนนี้ เมื่อก่อนเนี่ย เวลาทำงานเนี่ยผมจะเขียนขอบคุณทุกคนตลอดว่าขอบคุณคนนี้ขอบคุณคนนี้เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร วันนี้ จริงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ผมมีข้อความที่เขียนเพิ่มมาก็คือขอบคุณคนดูทุกคน ตอนที่เราทำงานเราก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้ แต่พอทำออกมาแล้วเออได้ feedback ที่ดีก็ happy แล้วก็อยากขอบคุณจริงๆครับ